พูดอะไรกันนะ พูดอะไรกันนะ
ฮะ
อยากรู้ด้วยอ่ะ
อยากรู้ด้วย
พูดอะไรกัน
อยากรู้ก็ถามหนูสิ
พูดอะไรลูก ฮะ ฮะ ไม่ได้เย็น
วันที่ 25 ตุลาคมนี้จะมีคอนเสิร์ต zeenunew ที่ Impact Arena เมืองทองธานีกดบัตรวันที่ 6 กันยานี้ที่ All Ticket ที่ 7-Eleven ทุกสาขา
รีบมาดูนะรับรองว่าสนุกแน่นอน
จะดีหรอ
Crazy in Love ขนาดไหนดูนี่
อย่าอย่า
อุ้ยสร้อยสวยนะเนี่ยหนู
เฮ้ยเฮ้ยสร้อยแปลกๆสร้อยแปลกๆเฮ้ย
หนูซื้อมา
เฮ้ย
ตลาดนัดมือสอง
โอ้โหเกินไปปะ
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวกดบัตรนะ
เรียกว่ามีแต่ความน่ารักมุ้งมิ้งขยับทำอะไรก็ชวนฟินไปหมดค่ะสำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมา ร่วมพูดคุยวิดีโอคอลกับแฟนคลับค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์บรรยากาศชวนฮอปชวนเขิน เมื่อซีนุนิวก็เจอแต่ละคำถามฟินๆ จากแฟนๆ อาการเป็นยังไงไหนเล่าสิคะ ต้องขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปด้วยนะคะ
ถามว่าแบบพี่ซีบอกว่าพี่ซีเป็นคนหอมก่อนตอนนี้น้องนิวเป็นคนหอมก่อนบางอย่าง
อ๋อ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ
ฝากบีบแก้มหน่อยเร็ว
บีบแก้มใครแบบแก้มหนูเหรอ
อืมบีบแก้มน้องนิว
ขอโทษนะหนูอันนี้เฮียไม่ได้ทำเขาบอกมา
มันเคี้ยวแค่ไหนฝากแบบไปถึงขนาดนั้น โอ๊ย โอ๊ย
โอเคก่อนหน้านี้เอาผ้าห่มมารัดคอ
โอ๊ย
ตอนท้ายจะมีแบบเครื่องวีนกำลังจะทำงานปะคะ พอจบคลิปแล้วแบบเฮียรอดหรือเปล่าจากคลิปนี้
ตอนต่อไปโดนตบ
คือต้องดูที่ต้นแขนว่าตอนนี้เป็นรอยหรือมือเป็นรอยเล็บหรือเปล่า
วายมีรอย เล็บแมว
เป็นดูดิ
อ่า เอ้า รอยฟันหรือรอยเล็บอ่ะ
นี่ ตรงนี้อะครับนี่เป็นเห็นไหมอะครับนี่มันเป็นรอยเนี่ย
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
คือจิกตัวเองเมื่อกี้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ให้ดูเลยว่า
ไม่หนูจิก
โอ้โห
อุ้ยเนี่ยแดงอุ้ยแดงแดงแล้วเนี่ย
รู้เลยว่าเป็นคนยังไง
เอ้า
ให้คำ
คณินกับชลันเหรอ
嗯，
อ๋อ อะไรอ่ะ
琳琳和海哥可以一起做一个游戏吗？
โอเค
石头剪刀布的游戏，输了
ได้ยินไหม
ไปฉุบ
输了的人对赢的人说一句“我爱你”。
โอเค
OK，你们对你和
我 和海哥เหรอ
I'm ready
海哥，你和海哥，
อ๋อ
อ้าวเล่นกันเอง
琳琳和海哥。
เปล่า
เป่ายิงฉุบ ฉัน คุณ เปล่าไม่เร็วหนูแล้ว เปล่าออกไปแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ยังโอ้โห
ก็หนูปิดอ่ะเสียงมันไม่ผ่านผ้าห่ม เลยไม่ได้ยินไง
เอาเดียวพอแล้วเป้าเดียวอ่ะ เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
可以了
ดิทวิตเตอร์น้องนิวที่เปลี่ยนใหม่หน่อยตอนนั้นรูปที่เกาะสมุยพี่ซีเป็นคนถ่ายใช่ปะตอนนั้นน่ะพี่ซีถ่ายอ้าว
ไม่ใช่ค่ะ
เออหนูทำไมเอารูปเนี้ยไม่น่ารักเลย
อ้าว
เอา
เอออยากรู้เหมือนกันนะทำไมเปลี่ยนไม่ได้ถามเหมือนกัน
รูปไหนก็ไม่น่ารักทั้งนั้นแหละถ้าผม
มันได้แย่งมันแค่เกยมา
เกยอะไร
ไม่ใช่คืออยากให้มีคนรักคนดูแล อยู่จะได้ไม่เหงา
และถ้ามีก็
มีคนเลี้ยงคนเปย์
เออเหมือนน้องนิวที่มีพี่ซีใช่ไหม
หนูมีเฮียหนูมีเฮีย
เขาอัพ ทั้งเขาอัพ
อยู่เหมือนกัน
อ๋อสุขสันต์วันเกิดน้องนิวย้อนหลังอ้าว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 
โอ้ย
เออ อ้าว
วันเกิดย้อนหลัง
แล้วคลิปหนูค้างเมื่อตอนจะรัดคอเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ ทั้งสองคนหนูอะขอบคุณที่แบบทำถ่าย vlog ให้มากๆเลยเพราะว่าแบบมันอยู่ไกลมันไม่ค่อยได้ไปเจอใช่ไหมหนูก็จะแบบ พอเห็นได้ดู vlog อย่างเงี้ยมันช่วยฮีลใจสำหรับทีมหน้าจอมากๆเลยเอาไว้ไปเที่ยวกันแล้วถ่ายมาให้ดูอีกเยอะๆได้ไหม
ได้เลยแต่ว่าต้องมีเวลาก่อน
เสียดายมากที่หายไป
ไม่เป็นไรทริปหน้าไงทริปหน้าหาเวลาไปกันอีก
ก็เป็นหน้าร้องไห้
สุขภาพ ผมก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยปกตินิดหน่อยแต่ว่ายังสบายดีอยู่รู้สึกว่าช่วงนี้มีเสมหะ แปลก
อ๋อ ช่วงนี้ผมก็รู้สึกไม่ปกติเหมือนกันเพราะว่ารู้สึก หล่อขึ้น ครับผมแต่จริงๆก็รู้สึกว่าแพ้อากาศขึ้นด้วย ใช่แล้วก็แบบคัดจมูกช่วงนี้แต่ก็ รวมๆเพราะว่าหล่อขึ้นแหละเลยรู้สึก ไม่ปกติ
สู้ๆนะ
เนี่ย หายเมื่อไหร่ จิต ไม่ดีไม่จิตสดใสอ่ะมันก็ร่างกายก็ป่วยง่าย
เหนื่อยอ่ะ
อ๋อจุจุ
จุ๊บจุ๊บอ๋อ
จุจุ จุจุ จุจุ
จุ๊บอ๋อเออจุ๊บจริงใช่ไหม
อ๋อ จริงสิ
จริง
เซมิโอ
Sun.
character สุด cute
I like that
หนูน่าจะแบบ
penguin in the middle. 就像我咯。
little พอหนู little
เพนกวินแหละ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ